หรือไปกับไทยแทงก็ต้องเชียร์อาร์เซนอลเออแบบเป็นทีมไป
แล้วแบบนี้คอนเทนต์ไหนที่เราจะดูด้วยกันได้
คอนเทนต์ไหนดูด้วยกันไม่มี
น่าจะโปเกมอนครับ
อ๋อ
โปเกมอน เราสองคนแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาล
โปเกมอนเนี่ยสมัยแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชัดละ
ใช่
เออก็
ต้อง up ต้อง upscaling ขึ้นมาหน่อยใช้ เอ ไอ upscaling ขึ้นมา
อ่ะสองฝากเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วเออฝากหน่อย
พอแล้วเหรอ
ฝากเลยค่ะ
ฝากเลย
ฝากก่อนฝากก่อนคุณเดี๋ยวเข้าเรื่องคุณแล้ว
ฝากก่อนเดี๋ยวคุยต่ออีก เออ
เร็ว
มีอีกเยอะเลยเธอเราต้องคุยกันมาช่วง
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Neo คิว แอล อี ดี นะครับมี
ลองแล้วเหรอคุณเตคุณเตลอง
มีแปดเค แล้วก็มี โฟร์ เค ด้วยนะครับ แล้วก็ทาง โอ แอล อี ดี ก็มีโอ
มีโอ แอล อี ดี มีหมดเออ
แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ The Frame ก็ Music Frame ด้วยนะครับผมวันนี้มาเปิดตัวนะครับ งานของเราอยู่ที่
ใช่
Central World ที่ Eden หนึ่งนะครับผมก็อยู่ถึงวันอาทิตย์ที่
ใช่
ยี่สิบเอ็ด นี้เลยนะครับ
มาลองก่อนแล้วจะต้องมีติดมือกลับบ้านแน่นอนเพราะว่ามันเมื่อกี้เต้เห็นเขาเรียกมัน
มันว้าวมันว้าว
ตาหลุดอ่ะถ้าเป็นสับน้ำตาลนะคือเห็นแล้วมันต้องค่อยๆจับตาไว้
เดี๋ยวนี้เขามีนี้ไม่ใช่เหรอ
ตาหลุดอ่ะ
มันมันบึ้งอะไรนะ
อะไรนะ
มัน
สาวว่าปึ้ง
มัน
อืม
อะไรอันนี้ไม่เคยได้ยินคืออะไรอ่ะ
ปึ้ง มุสาวา
โอ้ยปึ้ง
ปึ้งอย่างเงี้ยเขาทำอย่างนี้ด้วย
อันนี้คือใหม่ล่าสุดเหรอ
ไปดูไปดู
คืออะไรอ่ะ
อันล่าสุดไม่ได้มุสาวาปึ้ง
ยังเห็นคนเห็นใน เห็นในคนทำแต่ยังไม่เห็น original
เออยังวิปึ้ง
สะ จะใช้มุสาวะเบื้องกับซัมซุงได้ไงบ้างอ่ะ
ใคร ใครเป็น original อ่ะ
เนี่ยปึ้งอยู่
อ๋อนี่คือมันคือมันคือจึ้งเหรอ
อ๋อ
โอเค
สับใหม่เป็นปึ้ง
โอเคครับ
เอาดิ Neo คิว แอล อี ดี เอ็กซ์ เค ปึ้ง
ปึ้ง พอ
เฮ้ยไม่รู้
ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันพร้อมกัน
ได้ปะ
โอเค
อ่ะห้าสี่สอง Neo คิว แอล อี ดี เอ็กซ์ เค
ปึ้ง ถูกถูกไหม
ใช้ได้แต่ว่าใช้ใช้
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวครั้งหน้า
แอปพลิเคชันนี้ได้ไหม
เดี๋ยวครั้งหน้าขอไปทำเอที่ถูกต้องอันนี้อันนี้ยังงงอยู่
ใช้ได้
ยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็น original original เป็นของใครอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปดูนะคุณเต
โอเคโอเค
อันนี้เขาทนทานนะ
ระวังนะระวังนะ
กรอบรูปที่แบบบางเฉียบอะ
ใช่ถ้าไม่ทนทานเขาไม่จ้างผมมาหรอกเพราะผมจะทำเขาพังได้
ผมไม่งั้นเนี่ยผม
เขาต้องมั่นใจแล้วผมเขาทนจริง
โอเคเดี๋ยวฉันไปซื้อแล้วเพราะมันดีจริงโอเค
อ่ะ อ่ะสงกรานต์สอง
เป็นไงบ้าง
สองหนุ่มไปไหนกันมาครับคุณ
ก็จะเป็นตัว โอ แอล อี ดี ตัวที่มันเป็น
เอออยากหมดแล้ว
สงกรานต์แล้ว
ไอก็มีเทคโนโลยี เอ ไอ แบบขึ้นมา
สงกรานต์เอาพูดตรงๆนะเนเจอร์เป็นคนไม่ชอบเล่นน้ำตั้งแต่เด็กคือเด็กๆอ่ะมัน
ภาพเล่นน้ำเลยนะล่าสุด
เออแต่ว่าเหมือนแบบแต่ถ้าตอนที่เพิ่งไปเล่นอ่ะมันก็สนุกดีนะเพราะเล่นกับแฟนๆไงก็คือก็คืออย่างนั้นนะจอยแต่ว่าเหมือนแบบตอนเด็กๆที่โดนบังคับออกไปเล่นที่รถกระบะแล้วมันฝังใจอ่ะแล้วเราเราไม่ชอบเล่นแต่เราก็ต้องอยู่บนรถกระบะแล้วก็ เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีมันทรมานเหมือนพี่น้องออกไปเล่นเราก็ต้องออกไปอะไรเงี้ยกลับก่อนก็ไม่ได้
มันทรมานเหรอ เออ
แต่จะชอบใช้วิธีแบบพอถึงปั๊มอ่ะก็คือหนีเข้ามานั่งข้างในรถกระบะแล้วไม่ไม่ชอบอะไรเงี้ย
เพราะมันหนาวมันมันหนาวสั่นเหรอหลังรถ
ไม่ ไม่รู้มันดูคนเยอะๆแล้วก็สาดกันไปสาดกันมาแล้วก็เย็นๆแล้วก็อะไรไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ล่าสุดที่เพิ่งไปมากับแฟนๆอันนั้นหนุกเพราะว่าแบบทุกคนแบบ คือถ้าไปอย่างนั้นนะเตเตจอยได้แต่ว่าถ้าเหมือนให้ออกไปเล่นเองอาจจะไม่ค่อยจอยเลย
เอาง่ายๆคือถ้าเกิดจ้างไปเราก็ไปอ่ะ
เออ
มันก็
ถ้าไป
ง่ายเกินไม่แต่เธอเธอเธอเล่นปะ
นิวล่ะไปเล่นที่ไหนมาเพราะว่าคุณเตเขาแบบฝังใจมา
นิว นิวก็เป็นคนที่แบบปกติไม่ได้เล่นน้ำเลยครับผมแล้วก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือก็มีแบบเด็กๆก็คือต้องขึ้นรถกระบะอย่างนี้เหมือนกันครับแล้วก็เหมือนแบบ
ใช่
feel เราเหมือนแบบเออไม่ไม่รู้สึกว่าการแบบเปียกทั้งตัวแล้วมันจะแบบ แบบสนุกอะไรขนาดนั้น
แต่ออกไปแลดมาสงกรานต์นี้
ว้า
ใช้คำว่าแรดได้เลยเหรอ
เออเออใช่
ยังไงวะ
ถ้ามีตัว เอ ไอ เนี่ยขอรบกวนดูดให้คำ
Happy Fire ลงหน่อย
ให้คำว่าแรกมันเบาลงนิดนึงนะครับโอเค
ดิมลงดิมลง
มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่มีอะไรคือ
เอาไปเที่ยวไปเที่ยวเอาไปเที่ยว
วันคือวันวันวันที่สักวันนะครับพอดีว่าซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็พี่ๆทีมงานกันอะไรเงี้ยเขาบอกคุยกันว่าเออจะไปแบบไปเล่นน้ำที่ที่ที่แถวไหนนะตัว R ตัว C ตัว A
แถวย่านหนึ่ง
อ่าย่านหนึ่งย่านหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ย่านหนึ่งในประเทศไทยอ่าอ่า
ย่านหนึ่งไม่ได้ไทยแล้วก็พอดีเขาบอกว่าเอออยากไปกันเยอะอะไรอย่างงี้ครับการอัตภัณฑ์ก็ไปอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพื่อนเราเยอะดีก็รู้สึกไปดูอย่างเงี้ยครับก็ก็เข้าไปในงานก็โอเคครับก็สนุกดี
เออสนุกไหมอ่ะรีวิวหน่อย
สนุกไหมอ๋อก็เป็นคำถามที่ถามเหมือนกันเลยเดินเข้าไปถึงในงานปุ๊บเขาสาดน้ำเสร็จปุ้ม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 เสร็จปุ๊บเดินมาถึงโต๊ะบอกว่านี่สนุกกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนเออคือเป็นคำถามที่เหมือนกันคือไม่รู้ไม่รู้ไงว่า
ไม่แต่มันแล้วแต่คนจริงๆไงคืออย่างแบบเพื่อนเราบางคนน่ะอย่างสมมติซิงเซิงอะไรเงี้ยกันเกินอะไรเงี้ยก็สามารถไปได้ทุกวันเลยสมมติเล่นสามสิบวันก็เล่นได้
เออ กันเกินสิ่งเสริม
ทำไมเขาสู้ชีวิตกันจัง
ทุกวันใช่ไม่เขาสนุกไงคือมันมันคือความสุขของเขาอ่ะ
เออ
ซึ่งความสุขของเรามันไม่เหมือนกันซึ่งผมความสุขของผมคือในช่วงสงกรานต์คือถนนที่โล่งมากแล้วก็ออกอยู่บ้านแล้วก็จัดของแล้วก็ออกไปทำงานก็ออกไปชิลๆแบบรถไม่ติดอะไรเงี้ยชิลดีมาก
จริง ในขณะที่ผม ก็ผมผมออกไปแค่วันเดียวคือมีคนอื่นเยอะส่วนวันอื่นผมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน
โอ้ยสาธุสาธุดิสาธุสา
เรื่องจริง อันนี้คือเรื่องจริง ไม่ได้บูสาววาปึ้ง
ธุสาธุ
ว่าปึ้ง
แต่แต่คุณเตลูก
สาวว่าเป็ก
สงกรานต์ล่าสุด
ว่าเป๊ก
เออ
แฟนๆก็แซวว่าขนาดเปียกยังหล่อเบอร์นี้เลย
เออ
อ่า
ก็ไม่เปียกไม่หลอกไงก็เลยต้องต้องอาศัยตอนเปียกเอาเนี่ยแหละ
ไม้เปียกเขาบอกว่าคนจะหล่อที่สุดต้องตอนเปียกไง
พอพอพอเปียกปุ๊บแบบทำเป็นเสยผมได้ไงเออ
เออ
คนจะหล่อที่สุดก็คือตอน
อืม
ไม่แต่ตอนแรกอะขอเล่าหน่อยงานนะคือตอนแรกเขาบรีฟว่าแบบเปียกเปียกเล็กน้อยคือก็เลยไม่ได้เอากางเกงในมาเผื่อไม่ได้เอาอะไรมาเผื่อเลย
เปียก
อันนี้จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้เพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
ผ้าเช็ดตัวอะไรมา
ลึก detail ลึก
ไม่ต้องเอาเสื้อไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
เออไม่ไม่ไม่ได้เอาอะไรมาเปลี่ยนเลยเพราะตอนแรกบรีฟว่าเปียกเล็กน้อยก็เซ็ตผมแต่งหน้าถ้ารู้อย่างนั้นนะ
เออ อ่า จะไม่เซ็ตอะไรเลย
จะไม่แต่งหน้าจะไม่เซ็ตผมเออแล้วก็จะ
อันนั้นคือเคล็ดลับที่เปียกแล้วหล่อหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
โอเค
เล่นไปทางนั้นซะแล้ว
ติดใจแล้วยังติดใจแล้วยังพอได้ไปเล่น
แต่นิวยังไม่เห็นภาพเปียกเลยนะคุณ
นี่หรอครับจริงๆนิวแบบเอ่อออกไปตอนกลางคืนนั่นแหละครับเลยอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่ครับ
ไฟไม่ค่อยพอใช่ไหมเลย
ใช่ครับผมใช่
ก็ถ้าใช้มือถือที่ถ่ายกลางคืนดีหน่อยก็อาจจะเห็น
เออคืออะไรนะ
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ประสบการณ์ของ
คือ
ทั้งคู่ในปีนี้
ก็ออกไปแค่ออกไปแค่วันเดียวใช่ครับอืมวันอื่น
เออเออ อ่ะทีนี้ผ่านใน part ของการเตรียมพร้อมบ้างคอนเสิร์ตเราเนี่ยแต่เสาร์นี้เป็นของเพื่อนเราแล้ว
ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็วันเสาร์
ขอตัวก่อนนะครับ
เออทำไมไปซ้อมโอเค
ซ้อมรีบมากรีบมาก ก็ตอนนี้ก็ผมว่า ทรงๆเหมือนแบบ
ส่งสุข
แปดสิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ครับอืม
เออเห็นว่ามี
อะไรนะของเราหรือของออฟกัน
ไง
ของออฟกัน
เออของ
ไม่ไม่ เราสิเออ
ของเราสิอัปเดตของเรา
ของเราก็ประมาณประมาณหนึ่งก็ยังเหลืออะไรที่ที่ยังต้องเขาเรียกว่าคิดต้องปรับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากบอกเลยแต่ว่าบอกหน่อยแล้วกันมันมีบางบาง
เก็บรายละเอียด
part ที่ที่มีความแบบ
ติดขัดนิดหน่อย
ติดขัดนิดหน่อยซึ่งมันมันแก้ไขค่อนข้างหมายถึงว่าเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูงสุดในการแก้ไขเพราะฉะนั้นก็ก็ work กันอยู่อะไรเงี้ยก็เนี่ยแหละครับก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่
ทีมงานมันค่อนข้างแตกต่างจาก
เฮ้ยจริงแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งเตนิวแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยเพราะว่า
เออไม่เป็นไรไม่ต้องร้องค่อยๆพูดค่อยๆพูดไม่ต้อง
ไม่เพราะว่าจริงๆทุกคนอ่ะทำงานแบบเหมือนช่วงนี้มีคอนเสิร์ตเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ
เหนื่อยเหน็ดเหนื่อย
ทางพวกเราอ่ะเหนื่อยทางทีมงานก็เหนื่อยฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับทุกคนใช่พวกเราก็จะเต็มที่ฝากแฟนๆทุกคนเต็มที่ด้วยกับชุดกับเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยเตรียมให้พร้อมไปเชียร์พวกเรานะครับ
ใช่
แล้วทีมงานล่ะคะทีมคอนเสิร์ตของเราปีนี้มันแตกต่างจากปีอื่นยังไง
เอ่อก็ ครั้งที่ผ่านมาของเราที่เตนิวเพิ่งมีไปสองครั้งครั้งแรกคืออ่า
โหก็ traveling concert time traveling เอ้ยไม่ใช่ The Journey The Journey
ใช่ เออ Journey เป็นการเดินทางที่ผ่านมาของเตนิวว่า
ชีวิตเราเป็นยังไงจนมาถึงทุกวันนี้
เออแต่อันนี้เนี่ยคราวนี้พอเราถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะ
ข้ามเวลา
ใช่เราจะเราจะแบบเดินทางไปสู่ช่วงต่างๆของเวลาแล้วว่าว่าว่าจะว่าจะเป็นยังไงก็อาจจะไปดูกันว่าจะจอยไหมจะอะไรยังไงครับ
คอนเสิร์ตนี้ได้มีการร่วมยังไงบ้างส่วนร่วมยังไงบ้าง
มีสูทั้งหมดครับทั้งหมด
โอเค ไม่ต้องโกรธไม่ต้องโกรธ
ทั้งหมด ทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่ค่อยร่วมกับเรา
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเราเราคิดแต่ว่าเขาไม่เอาเขาไม่ซื้อ
ไม่ใช่
เรามีหนักใจไหมอะหนักใจอะไรไหมอะ
อะไรนะครับ
เอา
ผมว่าอย่าง
มันมีหนักใจอะไรไหมอะ
อะไรฮะ
ไม่แม็กคือคือเรารู้สึกว่าที่ อ่าคืออย่างแบบ หนักใจอะไรหรือเปล่าหรอ คือเขาเลยสิ่งที่หนักใจก็คือไอเดียหรือทุกอย่างที่เราคิดอ่ะมันต้อง match กับสิ่งที่มีด้วยไงสูนะเราไม่ใช่ไม่ใช่เราเพ้อฝันไปว่าเราจะเอาทุกอย่างอย่างนี้ให้มันดีแต่ว่าสิ่งที่ทั้งหมดอ่ะมันไม่สามารถทำใน
แล้วก็สิ่งที่เป็นไปได้อะไรเงี้ย
condition นี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำยังไงให้ไอเดียทั้งหมดที่เราคิดออกมามันลงตัวใน condition ทุกๆอย่างอันนี้คือความยากของพอมาลองทำที่เป็นเบื้องหลังเองในการคิดคอนเสิร์ตเองมันเลยรู้เลยว่าว่าทีมงานเวลาเขาทำอะเขาทำยากยังไงอะไรเงี้ยเออก็แต่ดีนะครับรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรที่ตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนลูกที่เราคลอดออกมาเองอะเราไม่ได้ไปอุ้มบุญอุ้มเบิร์นอะไรแบบว่าเราจะมีความผูกพันกับคอนเสิร์ตนี้เข้าใจปะ
ผ่านมาแต่ละงานเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ใจกับ
เราจะภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ยครับ
ๆเก่งมากเก่งมากน้องชาย
ใครน้องมึง
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะแขกรับแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญขอขออนุญาตไม่พูดนะครับ
โอเค
อ๋อไม่ประกาศไปแล้วประกาศไปแล้ว
ก็มีโฟร์กับเจมีไนน์ครับ
ใช่
ตอนนี้เป็นเอ่อ Polca The Journey นะครับก็เจมีไนน์ก็เล่นเป็นลูกเต
อ่าฮะ
อือฮึ
อุ้ย
ว่าสามปึ้งไปต่อ
มุสา
มูสาปึ้ง
วา วาเป็ก
ไม่แต่เพลงเพลงดีกว่าเพลงมันจะ joy แค่ไหนเธอมันจะสนุกแค่ไหนเพลงในคอนเสิร์ต
อะไรนะ เพลงจะอะไรนะเจมีไนน์
เพลง
ไม่ใช่เจมีไนน์เล่นเป็นเราตอนเด็กไม่ได้เล่นเป็นลูกเราเจมีไนน์เป็นลูกเราในชีวิตไม่ใช่ลูกเราในชีวิตจริง
อ๋อ ก็กำลังงงว่ากำลัง
เป็นลูกในมโน
กำลังงงอยู่ว่าพูดอะไรผิดเหรอ
เออฉันก็งงเหมือนกันว่าจะจะจะพูดอะไร
ส่วนส่วนฟอร์ดอะเล่นเป็นนิวตอนเด็กก็เลยรู้สึกว่ามีความ relate ก็เลยเรียนเชิญ
ใช่เอ่อแต่ว่าลูกอ่ะคือลูกมโนในในชีวิตแต่ว่าถ้าเป็นเด็กอ่ะคือเป็นเด็กในโพ
ท่านประธานทั้งสองคนเนี่ย ก็
กาเดอะเจอร์นี่
The Journey
เออ
เจอปึ้งแน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเออสามคำกับคอนเสิร์ตนี้ที่แล้วก็ชวนแฟนๆหน่อย
อะไรนะพี่รถ
สามคำลูก
อ๋อ
ความพิเศษความปึ้งของคอนเสิร์ตเรา
ถามคำคือโพก้าปึ้ง
โฟกัสปึ้งโอเคโฟกัสปึ้งได้ครับ
โพก้าปึ้ง
แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแฟนคลับเราต้องไป
เอ่อเตรียมตัวยังไงเหรอครับก็
นั่งสมาธิมาก็
นั่งสมาธิอีกแล้ว
ใช่
ปล่อยใจปล่อยจอยแล้วก็
ปล่อยจอย
พยายามเขาเรียกว่าต้องตั้งใจอยากให้ตั้งใจดูเพราะว่า
ก็ดู
คือเราอ่ะคิดเนื้อเรื่องไว้เยอะเนี่ยแบบคิดเนื้อเรื่อง
มาเลย
ใช่
ไว้เยอะอยากให้แบบอยากให้ดูแล้วก็แบบพยายามแบบ
อยากให้จด
อยากรู้ว่าเราจะสื่อสารออกไปได้ให้คนเข้าใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
อืมอยากให้จดไว้ด้วยว่าเออตรงนี้คือ detail ว่า
ใช่
ปฏิปต่อแน่นอน
อ่ะอย่างบัตรค่ะยังไงคะบัตร
สามารถซื้อได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับก็
บัตรโทษทีขายหมดแล้วนะโทษทีเอาไม่ใช่
เออไม่คนทางบ้านไงที่แบบ
อ๋อซื้อได้ซื้อ
มาทางบ้านก็ดู live streaming ก็ได้ใช่ครับ
ซื้อได้อยู่ครับยังซื้อได้อยู่นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับแต่ว่าก็อาจจะแบบเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบอยากแบบจะเจอ feel จริงๆแบบ feel แบบลำโพงเสียง surround หรือว่าแบบได้เจอตัวเป็นๆตัวจริงๆนะครับก็ยังสามารถหาซื้อกันได้นะ
เออจริงๆอยากให้มาดูแบบจริงๆอ่ะอยากแบบอยากเจอทุกคนแบบด้วยตาเนื้อไม่ได้ด้วยตาในครับ
ใช่ก็เจอกันได้ที่ Union Mall นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถซื้อบัตรเป็นแบบ streaming live streaming ได้ครับผม
ครับผมเจอได้ที่ยูเนียนมอลล์ทุกสาขาเลยไหม
ไม่ใช่ครับพี่
มีสาขาเดียวนะครับโอเค
เอาคุณเตเห็นเมื่อกี้คุณบอกเออถึงตอนนี้คุณมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนเหรอครับคุณ
ใครใครครับ
คุณเอเอ
เอเอครับ
เอ อยังไงคะโดนน้องตกอะไรยังไงครับคุณ
ไม่คือวันนั้นไปถ่ายรายการด้วยกัน
ลูกลูกนี่ลูกเป็นลูกพี่แคนดี้รากแก่นยูรู้ใช่ไหม
รู้
เป็นลูก
คือเรื่องของเรื่องคือไปถ่ายรายการกับน้องๆบัสใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยเอาขอเล่าเลยได้ปะ
เอาได้เอา
ก็เนี่ยแหละก็ก็ไปถ่ายรายการกับน้องๆบัสแล้วทีเนี้ยเตเป็นคนเครียดอะไรอย่างเงี้ยเครียดว่าเวลาคนที่เราไม่รู้จักอะเราจะเกรงเราจะเครียดเตก็เลยเหมือนแบบกลัวคือถ้าเป็นคนที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็จะไม่เครียดแต่เนี้ยแบบสิบสองคนเราเยอะมากแล้วเป็นเด็กๆแล้วแบบ มัน generation gap ก็เลยเครียดมากก็เลยชวนออฟมา
อืม
ด้วยการเพิ่มเหมือนเสริมทัพของคนอายุเออก็ช่วยเยอะออฟช่วยเยอะเพราะเพราะออฟอะเขาจะมีข้อมูลของเด็กๆเยอะเพราะเขาดูดูการประกวดนี้ไง
แล้วช่วยไหม
ใช่
แต่ก็เลยชวนออฟมา
เจ็ดแปดเก้าที่ Survival ที่ผมดูนะ
ดูเหมือนกันเหรอ
แล้วไม่ชวนเขามา
ขอโทษลืมชวนนะครับ อ่ะนี่แหละเหมือน feel เราจะรู้เลยว่าเหมือนพอพอคุยเราก็เหมือนออฟมันก็จะพาเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ยนี่นี่ไทยนี่พีมสุเนี่ยมันเขาทำหน้าที่เป็นคนแบบแนะนำแล้วทีเนี้ยเหมือนคือคือเวลาเตนิวออฟกันเนี่ยเวลาทำงานกับคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเหมือนเราพอเราทำงานด้วยกันบ่อยมันจะมีการเขาเรียกว่าแบ่งแยกกันว่าคนนี้ดูมันแนวมึงมึงรับมือนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบว่าซึ่งดูทรงแล้วอะออฟอะเขาไม่ถนัดเด็กเรียบร้อย
อ่า อ่า รับมือกับใครรับมือ แต่พวกเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดแบบเด็กที่แบบ
เขาไม่ถนัดเด็กเรียบร้อยเขาจะรู้ว่าเตอาจจะถนัดแบบคุยกับเด็กเรียบเอออะไรอย่างนั้นใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวอันเนี้ยกูจัดการเอง แล้วเขาถามว่าเขาก็ถามเหมือนน้องๆในวงแหละว่าคนไหนไม่ค่อยพูดเขาบอกว่าน้องเอเอไม่ค่อยพูดมันทางนี้มึงเอเอ มึงจัดการอะไรเงี้ยเตก็
โยนโยน
เราไม่ได้จองก่อนเราไม่
แล้วเราก็เลยเหมือนฝังคำได้เหมือนเหมือนกล้องในหัวเอเอมึงจัดการเอเอมึงจัดหลังจากนั้นก็คือเอเอไม่หยุดเอเอเอทั้งรายการจนรู้สึกว่าพอมาย้อนดูก็เออ
ทำไมถึงได้อยากเป็นพ่อ
ไม่แต่เขาพอตอนแรกก็พอไม่ไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ด้วยอายุแหละครับผมว่าไม่
คุณอยากขยี้
ด้วยอายุมัน
ไม่ไม่ตอนแรกจะบอกว่าไม่พอไม่รู้จักเลยใช่ไหมแต่พอแบบพอพอได้รับคำสั่งมาว่าแบบให้เออเราต้องคุยกับน้องเออย่างเงี้ยแล้วพอไปคุยจริงๆอ่ะเหมือนเจอความน่ารักของเขาเขาแบบเหมือนจริงๆเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะเขายิ้มอยู่เฉยๆแค่นั้นอ่ะ
คือ โทษทีนะถ้าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมคือจริงๆแล้วเตสามารถเป็นสามีพี่แคนดี้ได้เลยนะ ด้วยอายุเท่านี้สามารถนะแล้วมีสามารถลูกเป็น เอ เอ ได้
ไม่แต่พอตอนนี้พอบอกว่าเป็น
เออายุเท่าไหร่นะสิบกว่าหลักสิบอะ
สองอ่ะ
สิบเจ็ด
ไม่แต่จริงๆจะบอกว่าไม่ได้น่ารักแค่เอคือทุกคนในวงน่ารักหมดน่ารักหมด
น่ารักหมด
แต่คุณเจมีไนน์ก็
เอสิบสองเองเหรอ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
แต่คุณเจมีไนน์ก็คือน้อยใจน้อยใจนะคุณน้อยจุงน้อยจุยแล้วนะ
น้อยจุยเหรอ
ไม่ไม่ต้องน้อยใจหรอกครับอันนั้นน่ะคือมันคือลูกที่
ลูกในไส้
เออแต่ว่าอันเนี้ยคือลูกที่เราอยากมีอยากมีไม่ได้แปลว่ามีเข้าใจไหมครับเพราะว่าเขา
อ่า
มันหล่นไกลต้นเกินอ่ะ
เออ
อันนั้นไม่ได้อยากมีแต่ว่า
อะไรครับอันนั้นหล่นแนบต้น
ไม่ต้องเลยนะ
หล่นแนบต้น
อ่ะยืนยันว่าเจมีไนน์ก็ยังเป็นลูกรักเบอร์หนึ่งอยู่ใช่ไหมคุณเต
ลูกรักลูกรักจะเป็นลูกรักสายแบบเนอะเราก็ต้องแบบเราจะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งและบาทานิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่เอต้องเลี้ยงแบบไข่ในหินอ่ะเขาแบบ
อ่าทนุถนอม
อืม
พี่เตแต่ว่าพอบอกว่าเป็นพ่อเอเอปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าแม่เอเอนี่คือเต็มเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะ
ก็คือไม่ใช่ว่าแค่เรามีหลายลูกเรามีหลาย
ไหนแม่
แม่ด้วย
ภรรยา
ถ้าจะเป็นพ่อเนี่ยถ้าจะเป็นพ่อเนี่ย
เออ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะเป็นลุง
ได้เป็นได้หมดทุกอย่างครับแต่ว่านี่แหละคือพอเราโตๆแล้วพอเจอเด็กๆแล้วมันเออจริงนะมันจะมีความเอ็นดูเนอะรู้สึกใช่ป่ะเหมือนแบบยิ่งเด็ก
เอ็นดูอ่ะเอ็นดูครับจริง
ๆ ที่มันเขาเรียกมีความแบบน่าเอ็นดูในตัวคือแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ละคนก็จะมีความเอ็นดูน่าเอ็นดูไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างอย่างแบบ
แต่วันนั้นเขาได้พูดกับเราไหม
อะไรนะครับ
เขาได้พูดกับเราบ้างไหมหลังกล้อง
เขาไม่พูดเลยเลย
ตอนแรกอะไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งมีคนมาแท็กคลิปว่าเหมือนรวมแค่ตัดแค่ทุกช่วงที่เตอะ
ได้
มี interact กับเอมาเอไม่ได้พูดเลยสักคำเลยแต่พูดคนเดียวเลย
เอเอเรียกเราว่าอะไร เขาเขาเขาพูดกับเราบ้างไหม
อ๋อพอที่ที่ที่แบบเหมือนขอบมาขอบแบบเหมือนแรกเขาเรียกว่าเท็กซ์ขอบคุณกันนะเขาบอกว่าเรียกจานเรียกจาน
จาน
จาน
จานจาน
โอ้ยเดี๋ยวนะไม่คิดเลยว่าคนอย่างเอจะพิมพ์คำว่าจาน
อาจารย์ไม่เพราะเราเพราะเราใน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 เขาเรียกว่าในการถ่ายรายการนะเรารับบทเป็นอาจารย์ใหญ่ไง
จานเหรอ อ๋อ
อาจารย์ใหญ่คือหมายถึงว่าเป็น
ผ่าตัดนะนะ
ไม่ใช่ไม่ที่ยังมีชีวิตนะไม่ใช่เออ
ไหนดูสิ
แล้วคุณนิวไม่อยากมีลูกเหมือนเขาบ้างเหรอคะคุณเตเขามีแล้ว
อะไรนะครับ จริงผมว่าการที่จะรับใครมาเป็นลูกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมันก็เป็นภาระ <laughs> ไม่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่า ไม่คือต้องใช้คำว่าภาระจริงๆมันคือหน้าที่อันใหญ่ยิ่งเหมือนกันอ่าก็บางทีก็ไม่ใช่อะไรนะลูกอ่ะเลือก <laughs> เลือกพ่อให้ดีเออ
อ๋อลูกไม่ใช่พ่อเลือกลูก
อย่าให้
แล้ว
ถ้าจะต้องเลือกสักคน
ลูกพ่อไปเลือกลูกเลย
แล้วถ้าให้เธอเลือกอ่ะเออ
หนึ่งอ่ะ
เออเลือก
สักคนหนึ่ง
ผมเหรอ
เอาในค่ายในค่ายอ่ะอยากใครมาเป็นลูก
ในค่ายเหรอครับ
อุ้ยในค่ายเด็กๆนะใหม่ๆ
ในค่ายแล้วกันเธอ
แต่พี่แต่ว่าใครเลือกใครนิว
นั่นแหละ
ที่เหมาะกับเราที่แบบหล่นลงมาคือรู้เลยว่าเป็นลูกเราแน่นอน
แต่ว่านิวอ่ะเหมาะมีลูกผู้หญิงจริงๆแล้วอ่ะเนอะมันจะดูเป็นแบบคุณพ่อที่เลี้ยงลูกผู้หญิงได้ได้ดีเออไม่ไม่ใช่ห่วงหรอกแต่ว่าจะพูดไม่ถูกอ่ะ
จริงๆผม
ใครดีอ่ะ
ใครดี
ออฟออฟกับนิวจะเหมาะมีลูกผู้หญิง
เออแล้วเตใคร
แต่ว่าใคร
เตว่าใคร ไม่คิดนานเลย น้ำน้ำ
มองใครก่อน
เอาใครก่อนใครวะ
มีในค่ายก็มี
มองไปถึงใคร
มุกวรนิดแล้วกันครับเป็นลูก
โอ้โห มุกเลยเหรอ
เราเราดูแลเขาได้ใช่ไหม
อ่ามีมุกตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
เออเออเออ
เออเออเนี่ยก็จริงๆอ่ะ
ลองดู
มีน้องๆน่ารักแบบแบบเด็กๆน่ารักหลายคนนะครับจริงๆเด็กในค่าย
เยอะทุกคนครับ
จี เอ็ม ที วี ที่รับใหม่ที่เป็นเด็กผู้หญิงก็มีนะน้องบอลอะไรน้องบอลนี่
นนนี่น้องพร
เออ น้องพีรีน้องอะไรเงี้ย
ม อ๋อน้องเจ้าหญิง
อุ้ย น้องพรีแบบโอ้ขอโทษครับตกใจวันนั้นผมไปเลี้ยงน้องพรีมาน้องพรีมก็น่ารัก
เออยังไงยัง
เออน้องพรีมน้องพรีมลี่น่ารักคือมีความเหมือนแบบเหมือนจะเรียบร้อยพูดน้อยแต่ว่าเขาจริงๆเขามีความเขามีความแมนความห้าวในตัวน่ารัก
พรีมิลี่ ไอที ใช่ มีความเป็นรุ่นน้อง
เป็นลูกเป็นลูก
รุ่นมีความเป็นรุ่นน้องจุฬาด้วยเป็นรุ่นน้องบัญชีด้วย ก็สามารถจริงพูดคุยกันได้รู้เรื่อง
ใช่ใช่
รอดู
เตเตอีกนิดนึงเจมีไนน์เขาบอกว่าเขามั่นใจมากว่าเตต้องรักเขาเพราะว่าเขา
พัด
สุดๆที่สุด
ก็ก็อันนั้นมันเกินนะ พูดเล่นรักจะตายลูกเจมินายอยู่ไหน
ไม่อยู่ตรงนี้มึง
เจมินาย
เจมีไนน์ไม่อยู่
รักเจมินายที่สุดเลยนะ
เออ
แล้ว
อ๋ออะไร
แล้วช่องตัวเองก็ไม่จำ
เป็นดาราเดลี่ด้วย
นี่กาของคุณอยู่ตรงนั้น
โอเคครับ
มันมีของเราด้วยเหรอ อ๋อ
แต่ว่านี่ประกาศออกสื่อเลยนะ
อะไรนะครับ
เออตรงไหน
ไม่แต่ถ้าพูดตรงๆนะแบบเขาเรียกว่าถ้าในทางที่มันมีเขาเรียก
personal นิสัยอะ
มันจะมี shadow กับ person อ่ะถ้าในเชิง shadow ลึกๆอ่ะเตถ้าเตเตนิวใช่ไหม ข้างนอกอ่ะเป็น persona เตจะคล้ายเจมินายมากกว่าแต่ shadow จะคล้ายโฟร์มากกว่าแต่นิวอ่ะ persona จริงๆข้างในคล้ายเจมินายมากกว่านะ
แต่ว่าข้างนอกคล้ายๆโฟร์
ข้างข้างนอกไม่รู้คล้ายโฟร์หรือเปล่าแต่ว่าข้างในคือจริงๆเจมินายอ่ะลึกๆเลยมีความคล้ายนิวมากกว่าเตแต่ว่า
ทำไมกูอยู่เฉยๆแล้วกูไม่น่ารักเหรอ
เออ
อยู่เฉย
อยู่เฉยๆเออใช่ใช่
อ่ะแล้วโอเค
ๆพอดี
ใช่
พอดีพอดีขยับอยู่นั่นแหละ โอเคครับ
อ่ะพี่นิวพี่นิวถามถึงเรื่องพี่นิวบ้าง
อ่ะพี่นิวพี่นิวบ้างค่ะคุณ
ออกกำลังกายเห็นไปออกกำลังกายพี่พุทธเนาะ
ใช่ครับบ้าเขา
ยังไงมันต้องฟิต
ที่ไหนนะ
พี่พูดครับพี่พูดก็ไม่มีอะไรครับพอดีใช้เทรนเนอร์คนเดียวกันครับผมก็พอดีแบบก็แบบบางทีเวลามันไม่ match กันก็เลยต้องไปเล่นร่วมกันครับก็เล่นร่วมกันหลายครั้งแล้วครับผม
เป็นไงบ้างพอไป
เอ่อก็พี่พุทธก็ยังฟิตอยู่ครับผมก็แล้วส่วนเราเองก็เหมือนกับกำลังจะแบบ มีเวลาว่างช่วงนี้ก็แบบไปก็เรียกว่าเอ่อ up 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 เขาเรียกอัปเกรดบ้างหรือว่าอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมอืม
ตอนนี้เป็นยังไงคะกี่แพ็คแล้วคะพี่นิว
อะไรนะก็มีครบอยู่แล้วครับผม
เออ
อุ้ยได้ได้ดูได้โชว์คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตได้โชว์ไหมได้เห็นไหม
เออจะได้เห็นไหม
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
แต่แต่เตโชว์แน่นอน
เด็กเขาโชว์ทุกวันอยู่แล้ว
เออแต่ก็ฟิตเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ ก็ฟีดเรื่อยๆคือมีเวลาคือตอนช่วงที่แบบก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้เล่นแล้วก็ช่วงนี้ก็มีถ่ายละครบ้างมีอะไรบ้างยังมีแบบมีแก็บว่างอะไรก็พยายามไปให้มันเยอะที่สุด
ช่วงนี้เขาโหมเล่นเขาหุ่นดีขึ้นเยอะ
มันจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษไหมคะถึงต้องแบบว่านิว
อ่าไม่มีครับผม
แบบ
ไม่มี ไม่มีครับขอบคุณครับ
เตตอบแทนแล้วเหรอ
ไม่มีครับขอบคุณครับ
ก็ฟิตไว้แบบเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
อ่าใช่ครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณครับอ่ะ
พี่
insert ก่อนลูก